ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันศุกร์วันเสาร์คนที่จำวันเกิดไม่ได้ใน 5 เรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ในเดือนเมษายนช่วงปักแรกนี้ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เทพเทวาประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประทานเงินเตรียมพร้อมกันมาอวยชัยให้ในช่วงมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยช่วง 15 วันแรกของเดือนเมษายน 2568 จะมีผลอย่างไรใน 5 เรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้าง ขออภัยที่ในเดือนมีนาคมช่วงปักหลังที่ผ่านมาไม่ได้ลงดวงรายปักให้ฟังต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะดวงรายปักของผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วง 15 วันแรกของเดือนเมษายน 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่คิดมากมีเรื่องให้คิดเยอะอะไรที่คาดหวังจะยังไม่ได้การเงินฝืดเคืองมากพอสมควรแนะนำวางแผนให้ดีส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้ห้ามดองงานเด็ดขาดการดองงานจะทำให้ปัญหามันเกิดมากขึ้นมีอะไรให้ปรึกษาผู้อื่นอย่าคิดเองทำเองส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องทั้งระบบโดยเฉพาะระบบย่อยอาหารมาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงเน้นขยันทำมาหากินส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้จะมีปัญหาทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ความสัมพันธ์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ไม่แนะนำให้รีบมีความรักเน้นหาเงินก่อนจะดีกว่าหาเวลาออกไปเที่ยวจะได้ไม่ต้องเครียดหรือซีเรียสทีหลังกับการงานช่วงนี้ ดวงรายปักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วง 15 วันแรกของเดือนเมษายน 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีปัญหาบ้างแต่ก็จะผ่านไปได้มีคนช่วยเหลือ support เมตตาเอ็นดูโดยเฉพาะคนรู้จักลูกค้าเก่าส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้เน้นการใช้ปากทำมาหากินมีอะไรให้พูดบอกปรึกษาจะได้รับความเมตตาเอ็นดูการงานจะราบรื่นส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับหลอดเสียงอาการไอรวมไปจนถึงระบบทางเดินหายใจส่วนในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่หากได้เดินทางไกลปรับเปลี่ยนโชคชะตาก็อาจไม่แน่ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ให้โฟกัสวางอนาคตที่ดีจะได้ไม่ต้องมากดดันภายหลังความรักก็ราบรื่นดี ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ไม่แนะนำให้รีบมีความรักให้คิดให้ดีก่อนและแก้ปัญหาชีวิตตัวเองไปก่อน ดวงรายปักของผู้จำวันเกิดได้ไม่แน่นอนหรือแจ้งเกิดช้าช่วง 15 วันแรกของเดือนเมษายน 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าในช่วงนี้การเงินอยู่ในสภาพคล่องมือดีอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างให้วางแผนให้ดีก็จะราบรื่นส่วนในเรื่องของการงานเน้นขยันเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิมอาจจะมีปัญหาขัดใจกับผู้อื่นอยู่บ้างแต่เน้นว่าเราขยันทำหน้าที่ของเราคือจบส่วนในเรื่องของสุขภาพไม่แนะนำให้ปล่อยปละละเลยตัวเองอาจจะต้องระวังปวดไมเกรนและโรคเก่าโรคเดิมกำเริบส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงดวงมาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความรักราบรื่นดีคิดจะทำอะไรวางแผนอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไปหมดส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้ตั้งตารอไปก่อนความรักยังไม่มีคนเข้ามาคิดจะทำอะไรให้ทำสิ่งนั้นก่อนอย่าเพิ่งเน้นเรื่องความรัก ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะหากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Line Official ID @448miqfy ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ